สี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ครับกับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช วันนี้ผมกำลังใช้ไพ่เจ้าปู่ องค์พญาศรีอนันตนาคราชหรือไพ่กายะอนันต์ ในการพยากรณ์ ในการทำนาย เกณฑ์ดวงเกณฑ์ชะตากรรมในวันนี้นั่นเอง ทั้งสิบสองราศี ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันว่าสิบสองราศี จะมีดวงเกณฑ์เป็นเช่นไร ใครจะโชคดีใครจะโยกย้ายงานใครจะสมหวังในรักใครจะมีโชคลาภนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ กับสิบสองราศี เรามาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับราศีแรกเป็นชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษครับขึ้นมาเป็น นางนาคเริงระบำคำว่านางนาคเริงระบำ บ่งบอกถึงการรื่นเริงบันเทิงใจวันนี้ชาวราศีเมษครับคุณกำลังจะได้รับความสุขคุณกำลังคุณกำลังจะได้รับความรื่นเริงบันเทิงใจ ทุกทิศทุกทางทำให้คุณมีความสุขสมหวังคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีงามนั่นเอง สำหรับในวันนี้ชาวราศีเมษคุณกำลังจะสุขสมหวังและสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจอย่างแน่นอนเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีเมษครับ ครับต่อไปครับเป็นชาว ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภครับขึ้นมาเป็น นาคถือกำเนิด คำว่านาคถือกำเนิดในวันนี้ชาวราศีพฤษภครับคุณกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาในชีวิต กำลังจะมีสิ่งที่ดีสิ่งที่ทำให้คุณสุขสมหวังสำเร็จในทุกๆด้าน กำลังบังเกิดแล้วถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้ว บ่งบอกว่าชาวราศีพฤษภวันนี้คุณโชคดี คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีงามแน่นอนเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนขึ้นมาเป็น นาคบันเทิงใจ คำว่านาคบันเทิงใจโอ้โหวันนี้ชาวราศีเมถุนนะคุณจะมีแต่ความรื่นเริงบันเทิงใจคิดหวังสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาคิดถึงเงินเงินก็มาคิดถึงทองทองก็มา วันนี้ชาวราศีเมถุนกำลังจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภคนรักเข้าใจเห็นใจมีเงินมีทองเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีเมถุนครับ ครับในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชวันนี้ผมกำลังใช้ไพ่กายะอนันต์ซึ่งเป็นไพ่แห่งเจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนาคราชในการพยากรณ์ในการทำนายเกณฑ์ถึงดวงชะตากรรมดวงเกณฑ์ในวันนี้นั่นเอง ท่านใดนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับและมีความประสงค์จะเช็คดวงจะให้พยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทางในวันนี้ นะครับ เอาละครับเรามารับชมรับฟังราศีต่อไปกันครับราศีต่อไปเป็นชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎขึ้นมาเป็นนาคสมสู่ คำว่านาคสมสู่ในวันนี้ครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับ คุณกำลังจะได้รับความรักที่ดีคนโสดกำลังสละโสดคนที่มีคู่กำลังจะได้ มีบุตรมีแก้วตาดวงใจ ในวันนี้ชาวราศีกรกฎถือว่าเด่นในเรื่องของความรักและขอให้คุณมีความรักที่ดีสุขสมหวังดังตั้งใจเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกรกฎครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์ขึ้นมาเป็น นาคเสื่อมฤทธิ์ คำว่านาคเสื่อมฤทธิ์วันนี้พี่น้องชาวราศีสิงห์ วันนี้จะเสื่อมบารมี คนจะติฉินนินทาคนจะว่าร้ายให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี วันนี้ให้คุณมีใจที่หนักแน่น อย่ากลัว อย่ากลัวการพูดการเหน็บแนมหรือการพูดในสิ่งที่ไม่จริงที่ไม่ใช่ตัวตนและตัวเรา จงสู้ กับสิ่งที่มันไม่ดีงาม วันนี้สู้ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าไปทะเลาะเบาะแว้งนะ จงสู้ด้วยจิตใจที่ห้าวหาญโดยที่เราไม่แสดงกิริยาท่าทางหรือก้าวร้าวออกไปนั่นเอง สู้อดทนและจะผ่านไปได้เอง คนจะเห็นเองว่าเราดีแค่ไหนเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกันชาวราศีกันขึ้นมาเป็น นาคเล่ห์เหลี่ยม วันนี้ครับชาวราศีกันนะจะทำอะไรต้องทันคน ต้องทันคนนะครับอย่าตกเป็นเบี้ยร่างหรือเป็นรองผู้ใด จะมีคนเข้ามามีเล่ห์เหลี่ยมผู้จาหวานล้อมผู้จาดีแต่มีเล่ห์เหลี่ยม ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะพี่น้องชาวราศีกันนะเพราะไม่เช่นนั้นนะถ้าเราไม่รู้เท่าทันคนเราจะเสียเปรียบและจะถูกคนหลอกใช้ ยังไงก็เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกันขอให้โชคดีนะครับ และในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช วันนี้ผมกำลังใช้ไพ่กายะอนันต์หรือไพ่เจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนาคราชในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศี นะครับให้กับทุกทุกท่านท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับ ราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีตุลครับชาวราศีตุลขึ้นมาเป็นนาคเมตตาหรือว่านาคช่วยเหลือ บ่งบอกว่าวันนี้พี่น้องชาวราศีตุลนะไม่ว่าจะทำอะไรในวันนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support คอยดูแลคนอำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวราศีตุลนั่นเอง ในวันนี้ชาวราศีตุลกำลังจะได้รับความสุขทั้งกายและใจกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีตุลขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกขึ้นมาเป็นนาคแผลงสอน คำว่านาคแผลงสอนวันนี้พี่น้องชาวราศีพิจิกครับสิ่งใดก็ตามที่ตั้งใจหมายปองตั้งมั่นเอาไว้คุณกำลังจะได้รับความสุขคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดี เป้าหมายที่วางเอาไว้กำลังจะส่งผลเกื้อหนุนทำให้คุณสำเร็จในวันนี้นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีพิจิกกำลังจะได้รับความโชคดีเอาใจช่วยครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีธนูครับชาวราศีธนูขึ้นมาเป็นโอ้นาคบันดาลโชคลาภหรือว่าบันดาลทรัพย์ วันนี้พี่น้องชาวราศีธนูนะคุณกำลังจะมีโชคลาภ ลาภลอยกำลังจะมาลาภปากก็จะมาคนจะเอาของมาให้กิน นะครับ ทำอะไรก็ตามจะมีแต่สิ่งที่ดีมีเงินมีทองเข้ามาหาตัวเราด้วย มันส่งผลในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน วันนี้พี่น้องชาวราศีธนูถือว่า ดวงเฮงมากเอาใจช่วยนะครับ เอาละครับในวันนี้นะผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชกำลังพยากรณ์นะครับดวงเกณฑ์ชะตากรรมทั้งสิบสองราศี ให้กับทุกท่านโดยการใช้ไพ่กายะอนันต์ในวันนี้ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับและในตอนนี้ครับ เรามารับชมรับฟังราศีต่อไปครับราศีต่อไปเป็นชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรขึ้นมาเป็นนาคพบรัก คำว่านาคพบรักในวันนี้ครับชาวราศีมังกรนะคุณกำลังมีดวงเกณฑ์ที่โดดเด่นทางด้านความรัก ความรักของคุณกำลังสุขกำลังงอมกำลังสมหวัง ตามสิ่งที่ตั้งใจหมายปองเอาไว้ทุกประการเลย นะครับ เพราะฉะนั้นส่งผลเล็งเกณฑ์ให้ชาวราศีมังกรครับคุณกำลังจะโชคดี คุณกำลังจะมีสิ่งที่ดี จะหยิบจะจับจะทำอะไรคนรักเข้าใจเห็นใจและช่วยเหลือเรื่องการเงินด้วย เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีมังกรนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมขึ้นมาเป็น นาคผจญศัตรู คำว่านาคผจญศัตรูครับในวันนี้พี่น้องชาวราศีกุมนะกำลังจะพบเจออุปสรรคปัญหา จะมีคนเข้ามาและมาสร้างปัญหาให้กับคุณ มาสร้างความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจจะทำสิ่งใดมีแต่คนคอยขัดขวาง คนมาช่วยก็ทำให้เหนื่อยใจ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องชาวราศีกุมนะสู้อดทน และมีสติให้มากๆยังไงเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีกุมขอให้โชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนครับ ชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นนาคเดินทางใกล้ คำว่านาคเดินทางใกล้บ่งบอกว่าวันนี้ชาวราศีมีนสิ่งใดที่คุณหวังที่คุณรอเอาไว้จากอดีต ที่คุณรอเอาไว้ที่เคยตั้งโปรเจกต์เอาไว้กำลังจะส่งผลกลับมาอีกแล้วจะช่วยเกื้อหนุนทำให้คุณบังเกิดความสำเร็จอย่างแน่นอน พี่น้องชาวราศีมีนกำลังโชคดีเอาใจช่วยนะครับ อ่าในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชในตอนนี้ผมกำลังใช้ไพ่กายะอนันต์ ซึ่งเป็นไพ่ของเจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนาคราชในการพยากรณ์ในการทำนายดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีในวันนี้ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพ หรือวางแผนธุรกิจ นะครับสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทางและในตอนนี้ฝากรายการบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงและ TikTok ด้วยนะครับ ในรายการนะครับมีสาระดีๆมีดวงมีอะไรอีกมากมายสายยานแห่งนคราชมีอยู่ในนั้นเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชขอให้ดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีโชคดีสวัสดีครับ